พบกับสืบสต็อกเชอร์ล็อกหุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ 24 กรกฎาคม ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ 9 บาท 15 สตางค์ ก่อนจะขยับต่อขึ้นไปแตะ 9 บาท 30 สตางค์ ซึ่งเป็นการบวกต่อเนื่องมา 2 สัปดาห์กว่า 10% เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชน หรือว่า JWD ทำธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์ภายในประเทศอย่างครบวงจร ในปี 58 ซึ่งเป็นปีแรกที่ JWD เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ สามารถทำกำไรสุทธิได้สูงถึง 333 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 57 ที่เคยทำได้ 143 ล้านบาท ก่อนที่จะพลิกกลับมาขาดทุนเกือบ 9 ล้านบาทในปี 59 เนื่องจากเกิดการย้ายฐานการผลิต แต่ล่าสุดไตรมาสแรกของปีนี้ JWD สามารถพลิกกลับมามีกำไรสุทธิอีกครั้ง ราว 40 ล้านบาท จากอัตราค่าเช่าคลังสินค้าเพิ่มขึ้น ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการ turnaround ของ JWD ส่วนสัญญาณราคาหุ้น JWD ที่พุ่งแรงในช่วง 2 สัปดาห์นี้ เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทประกาศแผนจัดตั้งกอง REIT รวมถึงงบในไตรมาสที่ 2 ที่คาดว่าจะโตอย่างก้าวกระโดด เนื่องจากอัตราการเช่าพื้นที่ของธุรกิจห้องเย็นที่เพิ่มขึ้น บล.หยวนต้าคาดว่าการจัดตั้งกอง REIT ของ JWD จะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้ หรือว่าไตรมาสแรกของปีหน้า ซึ่งมีลุ้นจะได้เห็นการจ่ายปันผลพิเศษสูงถึงหุ้นละ 1 บาท 20 สตางค์ที่ยังไม่ได้รวมในประมาณการ ประเด็นที่ต้องติดตามของ JWD ในตอนนี้ก็คือ งบในไตรมาสที่ 2 ว่าจะออกมาดีตามคาดหรือไม่ รวมถึงความคืบหน้าของกอง REIT เพราะต้องยอมรับว่าราคาหุ้นได้ตอบรับเชิงบวกต่อประเด็นนี้ไปมากแล้ว สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันท์ธรรมบำรุง แนะนำว่าสำหรับการเก็งกำไรในช่วงสั้นหุ้น JWD สามารถซื้อเก็งกำไรบางส่วนได้ที่แนวรับแรก 9 บาท 25 สตางค์ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ควรรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงไปที่แนวรับถัดไป 9 บาท 5 สตางค์ เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านแรก 9 บาท 40 สตางค์ แนวต้านถัดไป 9 บาท 85 สตางค์ และมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 8 บาท 90 สตางค์